สวัสดีครับ แฟนๆ ยูทูบทุกท่าน ผมหน้าตาหล่อไหม ผมยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลย แล้วแฟน ยูทูบ อ่ะ กินข้าวเที่ยงหรือยัง ผมก็รู้สึกดีมาก แล้วใครอยากทำกรรมชั่วนะ ให้สร้างกรรมดีเอาไว้ เอาไว้ผมชาติหน้า ได้หล่อๆสวยๆ แล้วเนี่ยถามอะไรหน่อย วันนี้คุณไหว้พระสวดมนต์หรือยังครับ แล้วก็ผมรู้สึกดีมาก ดีบอกไม่ถูก แล้วก็ผมอะอยู่ตะผางหิน อยู่อำเภอพิจิตร หมู่ที่หก ตำบลนุราย แล้วก็ขอเนี่ยทำไมเมืองไทยร้อนจัง ผมไม่เข้าใจ ร้อนมาก แดดร้อนมาก ร้อนจริงๆ แล้วก็ผมอะจะเป็นเครื่องในไก่อยู่แล้ว ใจสุดอยู่แล้ว ร้อนมาก ร้อนจริงๆ ร้อนหาที่สุดคำบรรยายไม่ได้ อืม ผมไม่ชอบฟันเหยินเลยของผม เพราะว่าเดี๋ยวผมอะฟันเหยินกว่านี่ แล้วเนี่ยผมจะ cover เพลงของจิติจิทีโร่ให้ฟัง ฟังนะ ตั้งใจฟังนะ น้ำยังมีหง ฝนมีวันแรง สละมีกินแบ่ง แบ่งใจนี้ไม่มีทาง รถยังมีอยู่ รถไม่มีวันล้าง ให้ล้างใจ หมดลุ่มเธอไปไม่มีทาง คิดเกิดการ ตอนที่รักกัน มันอิงในหัวใจ อย่าบอกตัวเองลืมเขาสิ้นทีมีไหม พอครับพอ เดี๋ยวเทปขายเขาไม่ออก อืม เขา ให้สร้าง คำนี้เอาไว้ เอาไว้แล้วลืม อืม แล้วก็ผมอะ ก็ ไม่รู้พูดยังไงเดี๋ยว ขอจบคลิปนี้ ไปแล้วจ้า